สวัสดีครับ ผมชื่อ Monte อายุ9ขวบ เกือบ9ขวบแล้วเหลืออีก10วัน จะ9ขวบแล้ว เย้ วันนี้ ผมวาดรูปปลาที่ใส่พิษให้มัน ใส่พิษให้มันเป็นพลังวิเศษของมัน เป็น พิษของปลาตัวนี้ตัวเดียวเลย ปลาตัวนี้เอามาจากตัวปลาที่ เคยกินมาริโอ ใน Mario Maker มันจะมีตัวนี้ใส่เข้ามาแล้ว ถ้ามันไปอยู่ใกล้มาริโอมันจะกินมาริโอทั้งตัวเลย ตายเลย ตัวใหญ่ตัวเล็กมีพลังอะไรตายเลย เข้าไปเลย ตอนตัวนี้เติมหนังขึ้นมาข้างบน นี่ดูให้มันเหมือนแบบมัน มีพิษขึ้นมานิดหน่อยข้างบนนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก
หนามโดนแล้วเป็นอะไรไหมคะ
ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยน่าจะไม่น่า จะโดนแล้วไม่เป็นอะไรอ่ะ มันแค่เป็น นี่มันไม่ได้แหลมมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นหาง แล้วก็ตรงนี้เป็น หาง <laughs> มีสองหาง
หางซ้อนหาง
หางนี้เอามาจาก มาริโอแบบทานุกิ ทานุกิของ ในมาริโอ3มันมาริโอจะมีชุดสีน้ำตาลทั้งตัว ก็จะมีหูมีหาง หางของมาริโอจะเป็นแบบนี้ นี่ไม่ได้มีสีเหลืองอ่ะจะมันเป็น เหมือนแบบน้ำตาลน้ำตาลเข้ม น้ำตาลน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยแล้วสลับสีไปก็เลยใช้สีเหลืองมา จะได้เหมือนช็อกบานาน่า <laughs> ตัวนี้ถ้ามันสะบัดออกมา มันจะเลือกเองว่ามันจะสะบัด poison mushroom ที่จะทำลายคนที่โดน หรือว่าจะปล่อย one up mushroom ที่จะทำให้เรา มีพลังเพิ่มขึ้นถ้าเราเหมือนแบบเจ็บหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำให้เราหายเจ็บเร็วขึ้น ตัวนี้มันมีทั้งดีทั้งร้ายไง
แล้วเมื่อไหร่มันจะปล่อย poison เมื่อไหร่มันจะปล่อย One Up
มันจะเลือกเองเหมือนแบบ ถ้ามันเห็นอะไร สถานการณ์อะไรอย่างนั้นมันก็จะเลือกว่ามันจะปล่อยอะไรออกไป แล้วถ้ามีตัวดีกับตัวร้าย อยู่ที่เดียวกัน มันก็ต้องระวังด้วยนะว่าถ้า one up มันไปเข้าที่ตัวร้ายแล้ว poison mushroom ไปเข้าที่ตัวดี ตัวดีก็ตายเลย
คือสัตว์ตัวนี้ปลาตัวนี้เป็นสัตว์ สำหรับฝ่ายร้ายเหรอคะ
ทั้งดีทั้งร้ายเพราะว่าถ้ามันเห็นสถานการณ์ดีมันก็ใส่ดี ถ้าเห็นสถานการณ์ <coughs> เห็นสถานการณ์ร้ายมันก็ปล่อย poison mushroom ออกมา อันนี้น่าจะแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ